แปลงนี้นะคะถึงแล้ว แปลงที่เราจะแนะนำนะคะ ตรงหัวมุมด้านซ้ายนะคะ ก็ติดถนนทั้งสองด้านเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็แปลงนี้นะคะ ก็จะติดถนนสองด้านเหมือนกัน ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ สองแปลงรวมกันเลย สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงที่ดินนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างสวนทุเรียนนะคะ วันนี้เรามีที่ดินอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ มาแนะนำแปลงนี้ก็มีเนื้อที่ตั้งแต่ แปดไร่ สิบสองไร่ แล้วก็ประมาณ สิบสี่ไร่นะคะ มีสามแปลงให้เลือกสำหรับท่านใดที่งบประมาณพอ จะเอาแปลงที่เท่าไหร่นะคะ แปลงนี้เราจะให้ดูทำเลได้เลยว่าท่านอันนี้คือแปลงข้างเคียงนะคะ ที่เป็นสวนทุเรียน สวนทุเรียนสวยมาก จุดประสงค์ก็คืออยากจะบอกว่าที่ดินแถวนี้ตรงบริเวณนี้คือทำสวนทุเรียนได้ ดินดีน้ำดีนะคะ อากาศดีทำสวนทุเรียนได้เลย และก็แปลงที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือแปลงนี้นะคะ แปลงนี้เลย แปลงนี้นะคะจะติดถนนสองด้าน ด้านหนึ่งเป็น ถนนลาดยางนะคะ ด้านนี้เป็นถนนลาดยางติดถนนยาว ร้อยกว่าเมตรเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ติดถนนเหมือนกัน ก็ยาว ร้อยกว่าเมตรเหมือนกัน ท่านใดที่สนใจก็ ลองมาชมกันได้นะคะ เหมาะที่จะทำสวนทุเรียนมากๆเลย ทำเลดีมากๆนะคะ ทำเลดีมากเลย ด้านนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะ ด้านนี้เป็นสวนยาง ซึ่งเราปรับปรุง ปรับปรุงที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เป็นสวนยางแปลงนี้เราสามารถปรับปรุงทำสวนทุเรียนได้เลย ดินดีน้ำดี พื้นที่สโลปลงด้านหลังนะคะ แล้วก็จะสวยมากๆเลย เพราะว่าเราได้เปรียบตรงที่ติดถนนสองด้าน ทำเลดีมากนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามได้เลย แปลงนี้เนื้อที่ สิบสี่ ไร่นะคะ สิบสี่ ไร่ ท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้นะคะ ติดถนนสองด้าน ตรงนี้เป็นสี่แยกเลยนะคะ ทำเลดีมากๆเลย เข้ามาจากถนนสี่เลนประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหา ถ้าแปลงนี้ใหญ่เกินไปนะคะ อยากได้แปลงสักสิบไร่หรือไม่ถึงสิบไร่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จะติดถนนยาวไปตรงนี้เลยนะคะ ด้านด้านนี้จะติดถนนประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร แล้วก็ มาจากทางด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกเข้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ติดถนนยาวมาก เราได้เปรียบเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ พื้นที่ที่สวยมากๆเลย เพราะว่าติดถนนติดถนนสองด้านด้วย ร้อยกว่าเมตร แล้วก็ ในราคา ห้าแสน กว่าบาท ห้าแสน กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็เข้ามาจากถนนสี่เลนเพียงไม่ถึงกิโลเมตรเท่านั้นเอง เราได้พื้นที่ดินที่ติดถนนลาดยางมีไฟฟ้าพร้อม สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ